แครอทคุง คาคารอต <laughs> อยู่นี่เองสินะคาคารอต
ไปคิวตรงไปตรงมา
ฮะ บูมาน่ะไม่ถอยหรอกนะแม่งตาแดงตาแดงก่ำเลยมันแค้นมันแค้นบูมามาก
วิ่งเลย รักใครตา
มันแค้นมากๆ
เดี๋ยวตะปูขึ้นไปให้ตะปูพิธีน่ะ
มันตาแดงก่ำเลยแม่จ๋า
เรากำลังรีบเซตเรากำลังรีบเซตการคนนิ่มแตก
ไม่กูไม่แตกหรอก หรอก แตกหรอก แงแง อ้าว ตาแดงขอบคุณที่หยุดตาแดงให้นะ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
แครอทคุง อยู่นี่เองสินะคาคารอต
อยู่ดีไอ้สีดาขากันล็อกต่อ
เดี๋ยวไปวัดพลังไอ้พลังต่อสู้ของมันเลย
It's over nine thousand.
Five minutes later.
ปูม่าเขาเกิดที่ป่าช้าเดี๋ยวเขา
เจอตัวแรก
จะลงไปสวนข้างล่าง
โอโต้ซัง รู้จักครั้งปะ
ไปสวนจุกเด็กให้
โดนส่วนครับ
ไปสวนจุกเด็กด้วยพิธีกลางไม่มีนะกดกลาง
เฮ้ยผีเบลอยู่กับเรา ไปคิวตรงไปตรงมา
ฮะ บูมาน่ะไม่ถอยหรอกนะ
วิ่งเลย
เซฟได้หมดเลย
วิ่งเลยเหรอวิ่งเลยเหรอเซฟหมดเลยข้างล่าง
บูมาเนี่ย
ไข่กูนะประตูหนึ่งประตูตรงพิธีมุมอะ
อ่าใช่
โลกอนาคตเขาตายเลยเราจะสปอยจบให้ฟัง
มึงอย่า spoil ดิ
ดักกินสวยที่สองรอบไอ้คือมุมยังไงเหรอ
ไซโยนาระโอกาซัก
ใช้ประตูไปแล้วหนึ่งแม่งตาแดงตาแดงก่ำเลยมัน
อะไรนะ
ไม่รับ
แค้นมันแค้นบูมามาก
รักใครตรงตา
เฮ้ย ตกใจ
มันแค้นมากๆ
เดี๋ยวตะปูขึ้นไปให้ไอ้ตะปูพิธีน่ะ
มันตาแดงก่ำเลยแม่จ๋า
เลย
เรากำลังรีบเซตเรากำลังรีบเซตการคนนิ่มแตก
ไม่ไม่แตกหรอกไม่แตกหรอก
โอ้ย
ไม่แตกหรอก แงแง อ้าว ตาแดงขอบคุณที่หยุดตาแดงให้นะ
คาคารัตคุง
It's over nine thousand
หากูตรงนั้นน่ะ
อ้าวพี่เป้สวัสดีอยู่ไหนอะ
รับจบเฉยกูเนี่ย
สวดต่อให้บูมาสวดต่อให้
พี่เป้เฟิร์ส ตัวพี่
ฝากคาคารอตด้วย เฮ้ยเบจิต้า What does the counter say about his power level ไอ้
It's over nine thousand.
ไอ้ มึงพามันมาทำไมเนี่ยมึงพามันมาทำไมเนี่ย
ว่าอะไรเนี่ย เขาเปิดเจอตะปูสามวันเลยสามกล่องเลยพลาด
แม่งเอ้ย
ยาอยู่หลังวัดนะเว้ยยาหลังวัด หลังวัดมีมีกล่องทองอยู่อะอยู่อะ
กูโดดเลยละกัน
ได้ตะปูมาอีกแล้วเอ็นเอาเอาไปเขี่ยเล่นแล้วกัน
หลังวัดมีกล่องทองเห็นป่ะเห็นป่ะ
ระวังนะมันตามมาใครอยู่อย่างเงี้ย
เห็นแล้ว
เอฟเอไงพี่
ตรงนี้มีเป็นนี่นะเข็มฉีดยา
โอ้แม่งตกใจเลยอะ
เขาไม่เขาเขาอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ I have no idea
เขาหน้าขาว
หน้าขาวบ่อยนะคะคารอท <laughs> ช่วงนี้โปะแป้งเก่งนะจิกกี้สอน
โดนน้ำมนต์สามทีโดนทุกทีโดนทุกรอบเขาอยู่กับเอสนะ
อุ้ยตกใจหมดไอ้บ้าเอ้ย
ตก
ตกใจหมดเลย
เรามีนักล่าสมบัติจริงไหมเนี่ย
เออเรามีจริงเหรอ
เอส
เอสอยู่กับผี
ทำไมของมันล้นจังวะ
โอ๊ย
มาเดี๋ยวกูเอง
ยังอยู่กับผี
อ่าพิธีสุดท้ายเอานี่ไงเจอแล้ว อ้าว
เนี่ยได้แล้วเนี่ย
เอ๊ะโอ้ยเอ้าโดนได้ไงวะเนี่ยโอ๊ย
อ้าว
แผลเรียบร้อย
หน้าแดงว่ะ
เอาใจโจดาว
เดี๋ยวหาของแทนเอสเอง อยู่ไหนอะจูอยู่ไหนอะ
อ่าภาษา
ป่าช้าวิ่งเข้าไปบ้านศาลาดิ
โอ้ยโอ้โหไอ้คัตเตอร์ยาวเป็ดเมตรอีกแล้วเกลียดมากเลย
วิ่งไปศาลาวิ่งไปศาลา ถามว่ามีคนซับเหรอเหอะไปใช้ประตูเอา วิ่งขึ้นเลยวิ่งขึ้นเลย
หันไปกี่เนี่ย
อ้าวแม่งก็ไม่โดน
เขาตายได้ไงวะ องเลยกู
มาแล้วนินพ่อมาแล้วนินพ่อมาแล้วนิน
คาคารอตไปแล้ว
ไม่เป็นไรเอสเว้ยมันไม่สนใจเราเว้ย
จะแตกแล้วพี่คัตเตอร์มันยาวเป็ดเมตร
งงว่ะ
อุ้ยแม่ได้ยาแต่แม่ใช้ก่อนแล้วกัน
เอสแตก
เฮ้ยเอสแตกไม่
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวลงช่วยเอาลงช่วย
น่าเชื่อโอ้ my god คาคารอตแม่งโหดจัง
นี่
ไม่ได้โหดไม่แม่มันตีเอสกลางอากาศ
ถ้าเอสไอนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะเนี่ย กะคาราจอ
ไอ้คาคารอตกล้าดียังไง
วิ่งลงมาเปล่าวิ่งลงมาเปล่ารอรอแปะยาได้อยู่
ยัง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 มันหน้าขาวมันหน้าขาวมันอยู่นี่กับเขาอยู่นี่กับเขา
รอแปะยาได้อยู่นะข้างล่างอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยววิ่งลง
แล้วไปเอายาก่อนเอายา
มัน
ไอ้
ไม่มีว่ะ
ตาแดงมากเลยตัวเอง
ข้างวัดอะเอสหลังวัดอ่ะ
แปะยา
กำลังไปเอายา
และยา
คาการอตต่อ
ระวังเฟรมระวังระวังแม่มา
พี่เฟรมันมาพี่
เฮ้อ
ไม่โดน
ฮะ
โดนโดนโดนหน้าบุญ
โดนที่ว่า
เอสยาอยู่หลังหลังวัด
ได้แล้วแม่กำลังฉีกเข้าเส้น
อ่ามาเจอเราอ่ามาเจอเรา
แม่งไงไอ้คาคารอตตัว
ไอเอสโดน โดนคาคารอตตบหรือมันเจียเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
มันพิษมันปาคัตเตอร์ใส่
บ้านะ
จุกไปนะเฟรมเราสวดข้างล่างอยู่
หัวตอนโดดหลุม
เออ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 
Okay.
พลาดท่าว่ะพลาดท่าขาลงว่ะ
ต้นหน่อย
มันปาคัตเตอร์ใส่หัวตอนโดดหลุม
ไม่น่าเชื่อเอจะตายตายแบบงงๆแบบนี้
ไม่น่าเชื่อ
ยังไล่เราอยู่
กิกี้ว่ะ
แล้วมันไม่ได้ฆ่าเอสเว้ยแม่
ตายแบบลูกไม้ตื้นๆนะเอส
เอสกระโดดลงมาตายเอง
เออ หลงคาคารอตอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยบูมาสวดอยู่ข้างล่าง
มันอยู่ไหนเราจะไปล้างแค้น
พักล้างแค้นก่อนเปิดหาของก่อน
แขนแล้วว่ะ
แค้นก็กินน้ำนะ ข้างบนเท่าไหร่แล้วอะ
มาหาเราแล้ว
เงียบแล้วพี่
โดนเลยละกันอ้าวไม่โดดไม่ติดโอ้โห
อ้าวอ้าวอ้าว
ดีนะไม่โดนอีกแผลดีนะไม่โดนอีกแผล
มีคนจะเสียท่าเสียท่าคาคารอต
ได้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 
mark ด้วย mark ด้วยเผื่อวิ่งไปซับ
มันคือรูพิศวาสพี่
มาแล้วคิวถ่ายรูปหน่อยคิว
ไปเลยไปเลย เพื่อ คาคารอตมันสะบัดหน้าหนีอ่ะอุ้ยสุดยอดเลยเฟรม
แล้วที่เป็นคาคารอตเนี่ย
เฮียคาคาลอ
สมแล้ว
สมแล้วที่เป็นคาคารอตคุง
สมแล้วแหละ
เฮ้ยเสียทนทานเฟรมเสีย
โอ้ยพี่เบม
แปดสิบแล้วแปดสิบแล้วเฟรมแปดสิบแล้วเฟรม
ทนทานเฟรมเสียทนทาน ทันแปะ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 ทัน
เก้าสิบแล้วเฟรมเก้าสิบแล้วเฟรม
ลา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 
นิดเลย
จุดกูไม่ออกวะเนี่ย
เก้าห้าเก้าห้า
เนี่ยกล่องมันปิดทุกอันเลยอ่ะไอเอสเปิดกล่องภาษาอะไรวะเนี่ย
จุดแล้วอะไรจะแตกไปฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสามสอง
สี่
หนึ่ง
สามไปแล้วแหม
เอ้ย
แหม
แอนนี่คือตายหรืออะไรวะ
แหม แหม
ยังยัง
แหม
ยังไงเห็นไหมใส่สิบเอสได้ผล
ใส่สินเออสุดๆเลยค่ะคารอนต้องแพ้
เปิดกล่องภาษาอะไรไม่รู้ตัวเองกล่องมันปิดทุกอันเลย
ช่วยด้วยช่วยกูปวดกลางด้วย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหาของอยู่
นี่พี่ไม้อยู่พี่เอาไปไหนแล้ววะ
มาร์คมาร์คมาร์คผีดิผีอยู่ไหนผีอยู่
เดี๋ยวอยู่อยู่กลางอยู่กลางโบสถ์กลางโบสถ์กลาง
วิ่งมาแล้วโอ้ยเหนื่อยบูมาเหนื่อยแป๊บหนึ่ง
คาคาราโต
แขกแค่ละ
โอ้ยใครมันเปิด
อ้าวแล้วมันติด
เอ็ดวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
วิ่งกลับมาวิ่ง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 
เอาละ
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ
แย่แล้ว
โดนหมดโดนหมดโดนหมด แต่ของหมดแล้วอะ
ยาไป
นี่
ไม่มี
ยาอยู่นี่ยาอยู่นี่มาเอายามาเอายานี่
โอเคโอเค พี่หายแล้วเอ๊ะ
แลนดิ้ง
เฮ้ยมันอาลงตามอาตามอาตาม
ตามกูก็ฉีดดิครับซีโนแวค
ขึ้นมาขึ้นมาได้ไหม
กดกลาง
ซีโนแวคหนึ่ง
นี่ไงต่อยหน่อยโอ้ย
กดกลางมีสายสิญจน์
เข็ม
สองที
ซีโนแวคหนึ่งเข็ม
กดกลางมีสายสิญจน์กดกลาง
คาคาร์ลมัน
กล้า
มีสายสิญจน์
มันอยู่นี่พี่เบม
ไม่ใช่สิ
กดกลางมีสายสิญจน์
ทันปะเนี่ย โอ้โห
อัน
บทกลางมีสายสีลากไปบทกลาง
ลากมาแล้ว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 เดี๋ยวพาเลี้ยวเดี๋ยวพาเลี้ยวเปิดโลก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 โลก
กดโล่แล้วกดโล่แล้วสวยสวยสวยโล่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 
นี่
เออ
มาเร็ว
ลากมาเอา
ไม้มันวิ่ง
มาเร็วมาเร็ว
มันหนีอ่ะมันหนีอ่ะ
ไปนู่นแล้วอ่ะตีพี่
ลากมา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 
ตีตี
ตีใครมีไม้ตีดิวะ
โอ้ยไม้มันอยู่ข้าง
วาย
ตี
หลังอ่ะ
เออตี เออตี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตี
ตีตี
ตี ตี
ตีตีหมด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 
ไอ้
อู้
ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยคาคารอตแม่งโหดที่ผาย กลับไปหาจีจี้ซะนะคาคารอต
เป็นไปไม่ได้
ถ้าเมื่อกี้จุดไม่ทันนะมึง
ไอ้ยันตายอย่างนั้นนั่นเลยผีอย่างนี้เนี่ยนะ
บลูทูธ
เฮ้ยไม่ใช่แค่ผีเว้ยนี่คาคารอตเลยนะเว้ย
เออว่ะชาวไซย่าต้องเก่งเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
ชาวไซยา